ที่
เอางัดออกมาดู
น่าแสวงหาน่าเก็บเอาไว้นะครับเป็นที่นิยมชมชอบของ
เนี่ย เนี่ยได้ถ้าใครได้เลยดีมากเลยสองหน้าเนี่ย
วงการพระนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็อย่าเชื่อใคร
สองหน้าใช่ไหม
ผมก็
เออ
คะขอดูด้านหลัง
เจอมาแล้วนะครับ
แคล้วคลาด
หน่อยสิ
อะไรรับ
มีพระ
อ๋อ
ได้
แท้ๆมีพระดีๆบางทีจะเอาไป
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อ๋อสวยสวยมากเลยค่ะ
แห่ขายเอาไปแห่ปล่อยแนะนำนะครับ
หายากเนาะเนี่ย
บางทีเอาไปแห่ปล่อยเนี่ยเขาสวดพระ
โอ้สวยมากเลย
ไม่ค่อยมีใครมีอ่ะ
เราไม่ดีนะแกล้งสวดให้ราคาเราตก
สองหน้าเลยค่ะเห็นไหมคะพระสมเด็จวัด
เนี่
แกล้ง
ระฆังใช่
ย
สวดให้เรา
ไหมคะ
เออ
บางทีเขาจะซื้อในใจจริงมันก็ยากนะครับบางคนอยากได้พระถูกก็สวดนะ
นี่ค่ะสวยมากเลยสองหน้า นี่ค่ะ
ตั้งแต่รัชกาลที่สี่อ่ะ
พระเราเก๊ไปเลยนะครับ
ตั้งแต่รัชกาลที่สี่แล้วมีองค์ไหน
ที่จริงนะครับ
เออ
บ้าง
ตรงนี้บางคนก็เคยเล่าให้ฟังมาแล้วว่า
เนี่ยรัชกาลที่สี่ตั้งแต่
ค่ะ
ไปแห่ตามศูนย์ใหญ่ๆ
ปั๊ม เอาหัวแม่มือปั๊มอ่ะ
อ๋อใช้หัวแม่มือปั๊มไหนคะขอดู
แท้เนี่ยเอาไป
เออ
หน่อยสิอันในหัวแม่มือปั๊มเป็นยังไง
กลายเป็นพระกลับตาลปัตรเก๊กลับมาเลย
อ๋อเดี๋ยวดูด้านหลัง
บางทีนะครับตรงนี้เราต้อง
ปั๊มแบบนี้เหรอ
หาที่กรรมการที่เชื่อถือได้
อ๋อนี่ก็ลงพลอยโอ้ตลับพลอยสวยด้วยนะคะลงยา
ที่เขาไม่หวังผลประโยชน์กับเราเพราะเดี๋ยวนี้
เออ
แม้กระทั่งพระนะครับยังสวด
เห็นไหมคะ สายอนุรักษ์
เออ
ยังหวังผลประโยชน์ไม่อยากให้
นะคะสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ
พระ
อ่า
นี่เห็นไหมคะ
เรามีราคานะครับ
ตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่สี่
ก็มาพูดทำให้ราคาด้อยลง
เออรัชกาลที่
ใช่
หรือว่าตีพระเราให้
สี่
อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะเป็น
แพ้ไป นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับการที่จะนำพระมีราคาเป็นล้านล้านเนี่ย
สายอนุรักษ์นะคะนี่ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยให้ดูให้ชม
อย่าไปแห่มั่วๆไม่ได้
ป้ามีสะสมเยอะนะคะมีของสวยๆเยอะมาก
ครับ เราต้องเก็บรักษาให้มันดีๆนะครับ
เนี่ย สมเด็จนางพญา
จะมีคุณค่าถ้าเราไปแห่เพื่อความอยากขายไม่
ไหนคะ อ๋อนี่สมเด็จนางพญานะคะ
เออ
ได้นะครับมันต้องอยู่ที่บุญ
แห่งเมือง
นี่
วาสนา
พิษณุโลก
ผม
ของเราด้วย
นะคะ
สุพรรณเนี่ย
มีผงสุพรรณด้วย
ถ้าเราจะไปอยากขายอยาก
ผงสุพรรณก็มีค่ะ
เอาไปแห่ไม่ได้เลยนะครับแม้ขนาด
สุมก่อ
ซุ้มกอก็ม
ยังไม่แห่เนี่ยขนาดลงีภาพลงโซเชี้ยล
โอ เบญจภาคีเลยนะคะเนี่ยมีครบหมดเลย
ไปลงซีซัวบางคนก็สวดพระเราเก๊บ้าง
เออ
มีพระรอดไหมคะ
อะไรบ้างบางคนเรียนรู้มาไม่รู้เรื่องก็มาว่าพระเรา
พระรอด นี่ค่ะ
นะปลอมมั่งเก๊มั่วไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลงแบบให้มันมี
เห็นไหม มีหลากหลายเลยนะคะมีสวยๆ
เนี่ย องค์เนี่ย
ศักยภาพลงให้มันมีความน่าเชื่อถือ
ก็รัชกาลที่สาม
นะอย่าไปลงมั่ว
องค์นี้รัชกาลที่สาม
เนี่ยนาคแต่เขาใส่มายังไงก็อย่างนั้นเลย
ไปสวดว่าตีแท้ไม่ได้นะครับเพราะเดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีใครหวังดีกับเรา
อ๋อใช่ไหมคะ
เออ
อ๋อนี่คือมาจากรัชกาลที่สามนะคะ
เลย น้อยมากนะครับยิ่งมีของ
เออ
ข้างหลังเป็นยังไงคะ
มีราคาสูงเนี่ยผมก็เจอ
ข้างหลังก็เป็นอย่างเงี้ยเก่า
อ๋อเป็นแบบ
หมดนะครับผมเนี่ย
มาก
นี้เลย
เพื่อน
เลย
เก่าเลยค่ะ
สมาชิกบางคนก็มาเล่าให้ฟัง
เก่าเราจนเราไม่อยากแกะกลัวมันจะไอ้นั้นน่ะ
อ๋อ ใช่ไหมคะถ้าแกะแล้วเดี๋ยว
เออ
บางทีสวดจน
เนื้อ
ประกวดได้ที่หนึ่งสองเที่ยวแล้วเราก็เลยไม่
พระ ตีราคาหลักล้านขาย
อ๋อ
แกะอีก
แค่หลักหมื่น
อ๋อค่ะค่ะวิ
แล้ว
กะจะไปขาย
สวยมากเลยค่ะเก่า
เพราะว่ามัน
ให้กับศูนย์ใหญ่
มาก
เก่า
สวด
เก่า
มันเก่า
ตีไว้สัก 3
เก่า
มัน
ล้าน5 ล้าน
เก่าจริง
เก่ามันแห้งกลัวมันจะร่อนน่ะ
พอไปศูนย์กลาง
ๆอ๋อค่ะค่ะ
เราก็ไม่อยากแกะอีกแล้วเลยเลิกประกวด
รู้สึกองค์พระท่านมีหน้ามีตาด้วยนะองค์นี้ค่ะเนาะ
สุดท้ายมาขายเพื่อนแค่กลุ่มเดียว
อืมอืม
องค์พระท่านเหมือนกับมีหน้ามีตาด้วยค่ะ
ไปขายเพื่อนกลุ่มเดียวสุดท้ายเพื่อนก็
เออ
เออ
มันมีกลุ่มทีมหลอกเอาไปขาย ที่ทางภาคใต้เอาไปขายได้10 กว่าล้าน
นะคะ
ก็มีนะครับ
เนี่ย
เนี่ยเพื่อนมาเล่าให้ฟังเนี่ย
ไหนคะ
อืม
บางทีเจอจังหวะดวงใครดวงมัน
อ๋อนี่ไหมคะ
บางคนมาสวดเรา
เห็นไหมคะ
เนี่ยเก่าทั้งนั้น
โดนเพื่อนหลอกซื้อไป
องค์นี้สวยค่ะ
เลย
แล้วไปขายได้10 กว่าล้าน
ใช่เก่าเก่าจริง
เออบางขุนพรหมสมเด็จวัดระฆัง
ครับเนี่ยเขาเรียกว่าเสียทีเพื่อนนะครับ
ๆใช่ใช่
เพื่อนหลอกกันก็มีไม่ใช่ใครเลยนะครับ
เออ
ค่ะ
เพื่อนที่สนิทกินเที่ยวด้วยกันเนี่ย
เนี่ยสมเด็จวัดระฆังอ่ะรุ่นกาบหมาก
ตัวดีเลย
ในรุ่นกาบหมากนี่
เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี
เออ
เห็นไหมคะ
นะครับอันนี้ผมไม่ได้ให้มองเพื่อนใน
นี่หลังกาบหมากนะคะ
เออ
แง่ร้ายนะครับแต่มองว่าเราต้องรักษา
เป็นอะไรที่เซียนเขาเล่นกันเนาะ
เออ
ของเรา
หลังกาบหมาก
เราไม่ประมาท
หลังกลับมาก็
เอยหลังสังขยา
พูดไอ้หลวงพ่อ
ใช่ไหม
หลวงปู่โตเขากินหมากไงกาบหมาก
การรักษาของเรา เพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่หลังกาบหมากนะคะป้าเขามีสะสมเยอะมากนะคะ
เรื่องพระสมเด็จนี้ก็ เป็นเรื่องที่ทุกคนมีความฝันนะครับ
อันนี้
อยากให้มันมีมูลค่าราคา
ประกวดได้
ไหนคะ
ตามที่ต้องการนะครับ
อันนี้ พุทธซ้อนประกวด
มีมูลค่ามีราคา ตามที่ต้องการ
พุทธซ้อนประกวด
พูดซ้อน
ที่บุญวาสนาด้วยนะครับเพราะพระสมเด็จ
ได้รางวัลที่หนึ่งสี่ใบแล้ว
อ๋อ
นี้
อ่ะ
รางวัลที่หนึ่งได้สี่ใบเลยเหรอคะ
เป็นพระนะครับ
เออสี่ถ้วย
ที่เป็นไป
โอ้
แล้ว
ตามบุญวาสนาของคน
สี่ถ้วยแล้ว สุด
เออ
ที่ครอบครองนะครับไม่งั้นจึงจะเรียก
ยอดมากเลย คือใน
อัน
ว่า
เนี้ยใน
นี้สมเด็จ
สมเด็จเป็นพระมหา
ค่ะ
วัด
จักรพรรดินะครับ
ระฆังหน้าทอง
เพราะว่า
อ๋อลงนั้นหน้าทองไว้
จักรพรรดิพระสมเด็จนี้ก็คือ
อุ้ย
เออ
สมเด็จ
สวย
วัดระฆังนะครับเป็นจักรพรรดิพระ
หลวงปู่โตเขาลงรัดหน้าทองไว้เอง
อ๋อสวยมาก
เครื่องเลยทีเดียว
เลย
เลยค่ะองค์นี้เห็นไหมคะ
นะเป็นพระที่ทุกคนมีความ
ฮะ
สวยมีพระดีๆเก็บเยอะเลยอ่ะ
ฝันอยากได้ อยากได้พระไม่เท่าไหร่แต่อยากได้ราคาที่มัน
ดูสิ
เนี่ย
สูง
และข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้
อยากได้ราคาที่ซื้อขายแพง
ข้างหลังเป็น
มันจึงเป็นไปตามวาสนาบารมีคน
เนื้อผงยาละมณีอ่ะ
ครับเพราะฉะนั้นอยากให้มันมีราคาอะไรก็คือบอกว่า
อ๋อหลังสวยอ่ะองค์นี้หลังสวยหลังสวยค่ะ
ใช้เป็นยาก็ได้เอาไปแช่น้ำแล้วก็
ให้สวดมนต์ให้ทำบุญนะครับ ทำบ่อยๆสวด
เหรอเป็น
แช่น้ำแล้วก็
บ่อยๆนะครับ
นั้นกินอธิษฐานแล้วก็แช่
เมื่อแรกก็คือที่เรา
อธิษฐาน
แฝงแฝงแช่น้ำนะ
อ่า
ได้มา
กินเหมือนน้ำมนต์
เกี่ยวกับ
ตามที่เรา
อ่ะ
เป็นน้ำมนต์เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ
ปรารถนา ครับ อันนี้ก็
เออ
อะไรต่างๆให้เราแบบมี
เป็นส่วนหนึ่งของ เรา
เออ
สุขภาพดี
ผู้นิยมพระ
เออ
ใช่ไหมคะหรือว่า
เครื่องพระบูชาไทย
เออ
โดนคุณไสย
เออ
ท่านใด
โดน
อย่างนั้นนะ
ที่
อะไรต่างๆ
เออ
อนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาไทยแล้วนะครับ
ก็สามารถถอดถอนตรงนั้นได้ช่วย
เออ
ก็
ได้
เออ
ต้องมีความศรัทธารักษาไว้
อ๋อดีมากดีมากเลยค่ะอืม
เนี่ย
ครับของดีที่เราจะอยู่ด้วยกันยาวด้วยนาน
มันเป็นเนื้อยาแต่ยุ่ยยุ่ยเห็นเปล่าเนื้อ
ถ้าเราไม่
อ๋อเป็นเนื้อยา
ยา
ศรัทธานะครับ
ยุ่ยๆอ๋อ
ไม่
อืม
ค่ะ
นานก็หมดบุญของท่านท่านก็ไป
อืม
เขา
ท่านไปแบบ
สวยๆทั้งนั้น
ถึงเรียก
มีราคาหรือไม่มี
เลย
ไอ้เนื้อยา
ราคานี้ก็แล้วแต่วาสนาผู้ครอบครอง
ผงกินยา จินดามณีอ่ะ
นะครับ
อ๋อจินดามณี
เอาวันนี้ท่าน
สวยค่ะ
สมาชิกเพื่อนพ้องน้องพี่